สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆชวนขนลุกในช่องชลอเล่านะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังในวันนี้ เป็นเรื่องของ ลุงรปภที่ผมรู้จักท่านหนึ่งครับ ผมขอเรียกลุงว่าลุงชิดนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขยายความนิดนึงครับ เผื่อมีท่านผู้ฟังที่ยังเป็นเด็กๆน้องๆหนูๆที่ยังไม่รู้ว่ารปภคืออะไร รปภคือ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือที่เราเรียกกันว่ายามนั่นแหละครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ผมขออนุญาตเรียกรปภว่ายามนะครับ เพื่อเป็นการใช้ภาษาพูดที่ทำให้เข้าใจกันได้ง่ายๆครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เมื่อประมาณช่วงเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา วันนั้นนะครับผมก็ได้เดินไปซื้อของที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรี และเป็นความบังเอิญมากที่ผมได้เจอกับลุงชิดครับ คือตัวของผมกับลุงชิดเนี่ยครับ ค่อนข้างจะสนิทกัน เพราะตอนที่ผมยังทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา ลุงชิดแกก็ได้มาเป็นยามที่บริษัทแห่งนั้นครับ ผมกับลุงชิดก็เลยได้รู้จักกัน วันที่เจอกันนะครับ ผมกับลุงชิด ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันตามภาษาคนรู้จักกันครับ ผมก็ได้เล่าให้ลุงแกฟังว่าตอนเนี้ยผมกำลังทำ YouTube เป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องเล่าอยู่ ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร พอลุงชิดแกรู้ว่าเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องเล่า เรื่องลี้ลับ เรื่องผี ลุงชิดแกก็เลยพูดขึ้นมาว่า เออ นี่ชะลอ ตอนเนี้ยทำช่องเรื่องเล่าอยู่ใช่ไหม คือลุงมีเรื่องเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของลุงเองเลยนะ แต่มันอาจจะดูน่ากลัวหน่อย จะเอาไปเล่าในช่องให้คนที่ติดตามให้ฟังก็ได้ ลุงอนุญาต ผมเองก็ถามลุงไปว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอลุง น่ากลัวไหมครับ ลุงชิดก็เริ่มเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นน่ะลุงยังทำงานเป็นยามอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง แกก็บอกชื่อบริษัทให้ผมฟังนะครับ แต่ผมขอไม่บอกชื่อบริษัทให้กับท่านผู้ฟังนะครับ แต่จะบอกใบ้ให้ว่าบริษัทแห่งเนี้ยอยู่ในจังหวัดปทุมธานี เป็นโกดังเก็บสินค้ามือสองครับ ลุงชิดก็เล่าต่อว่า ที่ลุงไปทำงานน่ะ เป็นโกดังจัดเก็บสินค้าประเภทสินค้ามือสอง ในโกดังแห่งนั้นนะนะ จะเป็นสินค้ามือสองที่มาจากต่างประเทศ ก็น่าจะมาจากประเทศญี่ปุ่น และก็ประเทศจีน แต่ในโกดังแห่งเนี้ยนะ เขาจะรับยามแค่คนเดียว เพราะช่วงกลางคืนน่ะ ที่โกดังแห่งเนี้ยจะไม่มีพนักงานเข้ามาทำงาน บริษัทก็จะปิดโกดังไว้ แล้วให้ยามเดินตรวจได้เฉพาะบริเวณรอบนอก ผมก็ถามลุงชิดไปว่า เอาลุง แล้วลุงไม่กลัวเหรอ ลุงอยู่คนเดียวอะ ลุงชิดก็ตอบว่า ก็ ก็กลัวนะ อยู่คนเดียวอะ ความจริงอะ ลุงอะ ก็ได้ไปเป็นยามอยู่อีกบริษัทนึง แต่คนที่เขาทำมาเฝ้าโกดังเนี้ย เขาลาหยุดหนึ่งอาทิตย์ เห็นบอกว่ามีธุระไปต่างจังหวัด ลุงก็เลยต้องมาทำงานแทนเขา ในช่วงคืนแรก ลุงก็ไปทำงานตามปกติแหละ คือก็ไปลงชื่อเข้างานตั้งแต่หกโมงเย็น แล้วก็ไปสลับกะกับคนที่เขาทำกะกลางวัน และพนักงานที่ทำงานในโกดังเนี้ย เขาก็มีแต่กะกลางวันกัน ก็คือเข้างานตั้งแต่แปดโมงเช้า เลิกงานห้าโมงเย็น ซึ่งตัวของลุงเองอ่ะ ก็ไม่ได้มีโอกาสไปเจอพนักงานพวกนั้นหรอก คืนแรกอ่ะ ที่ลุงไปทำงานนะ ก็เข้างานเวลาหกโมงเย็น และลุงก็อยู่คนเดียวแหละ ลุงก็เดินตรวจความเรียบร้อยบริเวณรอบๆโกดัง แต่ก็ไม่พบสิ่งที่ผิดปกติอะไรหรอก ที่หน้าโกดังแห่งเนี้ย มันก็จะมีป้อมยามเล็กๆ พอที่ลุงอ่ะจะได้เข้าไปนั่งพักได้บ้าง ลุงชิดก็เล่าต่อว่า ถ้าลุงไม่ได้ไปเดินตรวจงานนะ ลุงก็จะนั่งในป้อมนี่แหละ ลุงจะไม่เดินไปไหน ลุงกลัวผี แล้วแกก็ขำ ผมเองก็ตอบลุงไปว่า มันก็คงน่ากลัวมากเลยล่ะลุง ทั้งโกดังอ่ะ มีลุงอยู่แค่คนเดียวนี่ ลุงชิดก็เล่าต่อว่า ในระยะเวลาตั้งแต่หกโมงอ่ะ จนถึงสามทุ่มอ่ะ ลุงอยู่คนเดียวก็จริง แต่ตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไปอ่ะ ลุงจะมีคนมาอยู่ด้วย คือออฟฟิศที่อยู่ในโกดังอ่ะ มันเหมือนมีคนมาทำงานว่ะ เพราะลุงเห็นว่ามันมีคนมาเปิดไฟ และมีเสียงคนเดินไปเดินมา เก็บของลากของในออฟฟิศ เสียงดังแบบนั้นทั้งคืนเลย แต่พอถึงเวลาตีสี่อ่ะ เสียงนั้นก็หายไป ลุงก็คิดว่า เอ๊ะ โกดังเนี้ย คงจะมีคนมาทำงานช่วงกลางคืนด้วยมั้ง ตอนแรกลุงก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก พอถึงเวลาหกโมงเช้า ลุงก็เลิกงานและกลับบ้านกันตามปกติแล้วล่ะ คืนแรกก็ผ่านไป และคืนที่สองอะนะ ลุงก็มาทำงานตามปกตินี่แหละ คือลุงเข้างานตั้งแต่หกโมงเย็น แต่คืนเนี้ย ลุงอะได้เอาพระมาด้วย ลุงก็ได้เอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้พระด้วยแหละ เพราะคืนแรกที่ลุงลองสังเกตดูนะ ที่โกดังแห่งเนี้ย มันไม่มีพระประธาน หรือมีศาลพระภูมิเจ้าที่อะไรเลย ลุงเอาพระมาไว้อะเพื่อให้ช่วยคุ้มครองลุง และเป็นที่พึ่งทางใจ พอลุงเข้างาน ลุงก็ไหว้พระเสร็จ ลุงก็ทำงานตามปกติแหละ แล้วก็เดินสำรวจตรวจสอบบริเวณรอบๆโกดัง และลงบันทึกเหตุการณ์ตามปกติ แล้วก็คิดว่าพอถึงเวลาสี่ทุ่มอ่ะก็จะมีคนมาทำงานกะดึก ก็กะว่าจะเข้าไปพูดคุยทักทายเขาซะหน่อย ไหนๆเราก็ได้มาทำงานแทนคนที่ลาไปแค่หนึ่งอาทิตย์เอง รู้จักกันไว้อะก็อาจจะเป็นเรื่องดี จะได้ไม่เหงาด้วย แต่คืนเนี้ย ชลอรู้ไหมว่า ในออฟฟิศน่ะไม่มีคนมาทำงาน ไม่มีการเปิดไฟ หรือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ลุงเองก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าวันเนี้ยมันเป็นวันหยุดเลยไม่มีคนมาทำงาน งั้นเราก็คงต้องอยู่คนเดียวทั้งคืนนี้แน่ ใช่ครับ คืนนี้ ลุงชิดแกอยู่ในโกดัง แห่งนี้คนเดียวทั้งคืนครับ พอถึงหกโมงเช้าลุงแกก็กลับบ้านตามปกติ และคืนที่สามก็มาถึง ลุงชิดก็เล่าต่อว่า คืนที่สามเนี่ย ลุงก็มาทำงานตามปกติเลย และลุงก็เอาพระพุทธรูปดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ตามปกติแหละ และลุงก็คิดว่าถ้าคืนเนี้ย มีคนมาทำงาน ลุงก็กะว่าจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับเขาซะหน่อย ลุงอยู่ที่นี่มาสามคืนแล้วอะยังไม่ได้รู้จักใครสักคนเลย ลุงจะได้ไม่เหงาด้วย พอถึงเวลาสี่ทุ่ม ลุงก็เห็นว่าไฟในออฟฟิศอะมันเปิด ลุงก็คิดว่า เอ๊ะ ต้องมีคนมาแน่ๆเลย เพราะว่าแสงไฟจากห้องอะ มันลอดออกมาถึงข้างนอก แล้วคืนเนี้ย ลุงก็คิดว่า เอ๊ะ ลุงก็คงไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วล่ะ รอสักพักก่อน รอให้เขาทำงานไปก่อน พอถึงเวลาพัก เราค่อยไปทักทายเขาก็ได้ ในขณะที่ลุงเดินสำรวจบริเวณรอบๆโกดัง ลุงก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากของ ยกของทำงานอยู่ในออฟฟิศนั้น จนเวลาผ่านไปถึงตีสอง เสียงนั้นก็เงียบไป ลุงก็คิดว่าพนักงานคนนั้นน่ะ คงมาทำงานแล้วล่ะ จะเดินไปทักทายพูดคุยด้วยซะหน่อย ลุงก็เดินไปที่ออฟฟิศ พอถึงประตูประตูออฟฟิศนะครับ จะเป็นกระจกใส สามารถมองจากข้างนอกเข้าไปข้างในได้ แล้วลุงก็เดินไปที่ประตูแล้วมองเข้าไป แต่ ลุงไม่เห็นมีคนข้างในเลยว่ะ ตอนนั้นนะนะ ลุงก็คิดว่า เขาต้องไปห้องน้ำหรือไปที่อื่นมั้ง ลุงก็เลยเดินกลับมาที่ป้อมยามเหมือนเดิม กะว่าถ้าเขามาจะเดินไปหาอีกครั้ง จนเวลาผ่านไปจนถึงตีสี่ ลุงก็เดินกลับไปอีกครั้ง แต่ครั้งเนี้ยในห้องนั้นน่ะได้ปิดไฟลงไปแล้ว ลุงก็คิดว่า เอ๊ะ เขาคงกลับบ้านไปแล้วมั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเช้าแล้วก็กลับบ้านเหมือนกัน พอมาถึงคืนที่สี่นะ ลุงก็ยังทำงานเป็นปกติเหมือนเดิม แต่คืนเนี้ย ลุงอะดันลืมเอาพระไปด้วยนะสิ แต่ลุงก็สวดมนต์ไหว้พระก่อนที่จะเริ่มงานตามปกตินะ และคืนนี้ลุงก็คิดว่า ถ้าคนนั้นมาทำงานอะ จะต้องไปคุยด้วยให้ได้เลย ลุงก็อยากรู้ว่าเขามาทำงานอะไรมายังไง เพราะทุกๆครั้งที่เขามาลุงก็ไม่เห็นว่าเขาอะจะเข้ามาทางประตูหน้าโกดังเลย พอเวลาผ่านไปจนถึงสี่ทุ่ม ลุงก็เล่าด้วยเสียงที่น่าขนลุกว่า คืนเนี้ย ในออฟฟิศ ไฟก็เปิดตามปกตินะ และก็มีเสียงคนทำงานเหมือนอย่างทุกคืน ลุงก็คิดว่า รอให้เขาทำงานให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อยเข้าไปคุยด้วย จนเวลาผ่านไปถึงประมาณตีสอง ลุงก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วล่ะ และก็คิดว่า เขาอะก็คงทำงานเสร็จแล้ว แต่เห็นว่าไฟยังเปิดอยู่ คงสะดวกที่จะคุยกันแล้วล่ะ ลุงอะนะ ก็เดินตรงไปที่ประตูออฟฟิศ แล้วเอื้อมมือไปจับที่ลูกบิดประตู ตาก็มองทะลุกระจกประตูเข้าไปในห้องนั้น แต่สิ่งที่ลุงเห็นก็คือ เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดคลุมสีขาว เก่าๆ ซีดๆ ปล่อยผมยาวคลุมมาถึงหลัง ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ยืนอยู่ที่มุมห้อง เหมือนกำลังทำอะไรอยู่ ขยับเดินไปเดินมาอยู่ตรงมุมห้อง แต่ลุงเห็นว่า ขาของผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่ติดพื้น ผู้หญิงคนนั้นลอยไป ลอยมา ในขณะนั้นน่ะ มือของลุงที่จับลูกบิดประตู ก็ปล่อยออกประตูตรงนั้น จนทำให้ลูกบิดมีเสียงดังแกรก ทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาทันที ลุงเห็นว่า หน้าของผู้หญิงคนนั้นน่ะขาวซีด ตาจ้องมองตรงมาที่ลุง แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ลอยมาอย่างรวดเร็ว ลอยมาถึงถึงหน้าประตู แล้วไฟในห้องก็ดับลง ในห้องนั้นมืดสนิท ตอนนี้ลุงช็อกมาก เส้นผม เส้นขนทุกเส้น ลุกไปทั้งตัว หน้าชา ตัวชา ขยับตัวไม่ได้เลย ลุงยืนอยู่แบบนั้นน่ะ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ พอลุงได้สตินะ ลุงก็เริ่มขยับตัวได้ ลุงก็เดินออกจากจุดนั้น แล้วกลับมาที่ป้อมยาม สวดมนต์จนถึงเช้าเลย พอถึงหกโมงเช้า ลุงก็ลงบันทึกประจำวันว่าเหตุการณ์ปกติ แล้วลุงก็กลับบ้านเลย ตั้งแต่คืนนั้น ลุงไม่ได้กลับไปทำงานที่โกดังนี้อีกเลย ผมก็ถามลุงไปว่า อ้าว แล้วงานที่ลุงต้องทำแทนเขาอีกสามคืนล่ะครับ ลุงทำยังไง ลุงชิดก็ตอบผมว่า อีกสามคืนน่ะเหรอ ลุงแจ้งลาป่วยไป บริษัทอ่ะ เขาหาคนไปทำแทนลุงแล้ว ปัจจุบันแห่งนี้นะครับ โกดังตรงเนี้ย ก็ยังคงเปิดกิจการอยู่ เป็นโกดังที่เปิดให้กับคนทั่วไปได้เช่า เพื่อเอาไว้เก็บของครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องบางเรื่องอาจจะดูแปลกๆ อาจจะดูว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องแปลกๆ เรื่องที่เหลือเชื่อหลายๆเรื่อง ก็เคยเกิดขึ้นจริงๆ บนโลกใบนี้แล้วครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า กรุณากดติดตามช่องฉลาเล่า และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับฟังกันด้วยนะครับ เพราะทุกๆท่าน ทุกๆคนคือกำลังใจในการเล่าเรื่องของผมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ